สวัสดีครับผมพงษ์พันธ์นะครับ เทพแห่งการก่อสร้าง วันนี้ผมก็ ไปประชุมที่สำนักงานใหญ่มานะครับสำนักงานใหญ่ก็อยู่กลางเมืองพนมเปญเลยนะครับ ทีนี้ขากลับผมก็ผ่านแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของกรุงพนมเปญนะครับ ก็เลย จะนำคลิปมาแนะนำท่าน นะครับก็ลองชมดูนะครับแล้วก็ขณะนี้นะครับประเทศกัมพูชาก็เป็นข่าวใหญ่ ในประเทศไทยนะครับซึ่งก็ อะไร มีบุคคลท่านหนึ่งนะครับท่านก็หนีมา พำนักในกัมพูชาแล้วท่านก็ โดนอุ้มตัวไปนะครับ ก็ ท้ายคลิปนะครับผมก็จะพาไปดู ตำแหน่งที่ ท่านโดนอุ้มนะครับ อันนี้ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ ให้เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ไปนะครับส่วนพงพันธ์ก็ แนะนำ สถานที่ให้ดูนะครับ แล้วก็ คลิปของพงพันธ์นี้ก็จะไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆนะครับ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องสนุกสนุกแล้วก็เรื่องหาเงินมากกว่านะครับเรื่องการเมืองก็ปล่อยให้ท่านว่ากันไปครับผม เอาละครับเราก็ นั่งรถออกมาจากสำนักงานใหญ่แล้วนะครับ วันนี้ก็ให้รถที่บริษัทมาส่ง อันนี้ก็คนขับรถนะครับ เขาก็ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนภาษาไทยเขาก็บอกว่าเขาพูดได้นะครับแต่พูดกันแล้วรู้สึกไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็อาจจะแกล้งพูดเอาใจเราก็ได้ ก็สรุปว่าเราก็คุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันง่ายดี นะครับอันนี้ก็เป็นถนน หน้าสำนักงานใหญ่นะครับเขาก็ชื่อถนน นโรดม แล้วก็สังเกตว่า ถนนในถ้าเป็นสายหลักๆพวกนี้เนี่ย ทางเท้านะครับจะกว้างใหญ่มาก แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีคนไปจอดรถนะครับ เจ้าของตึกเจ้าของบ้าน ริมถนนก็ ถือโอกาส ยึดมันซะเลยครับ ก็ไปเป็นที่จอดรถ เพราะว่าฟุตบาทของเขาปีนได้นะครับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ก็ ถือว่าเป็น สมัยก่อนเขาก็เตรียมการไว้ดีนะครับ อันนี้ เขาจะมีรั้วอยู่ข้างในหนึ่งชั้นนะ แล้วก็กั้นรั้วไว้อีกหนึ่งชั้น ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับแล้วก็ท่านเห็น ข้างหน้านะไหมครับ นี่คืออนุสาวรีย์ อิสรภาพนะครับ Independent Monument ฉลองอิสรภาพของประเทศกัมพูชา นะครับ ก็จะเป็นวงเวียนนะครับ เป็นวงเวียนแล้วก็เป็นลาน กว้าง แล้วก็เย็นๆก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายมานู่นนี่นั่น เต็มไปหมด แต่ที่มาตอนนี้ยังไม่เย็นนะครับ ก็เลยคนก็ยังไม่ออกมา เอาละอันนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับ เมื่อก่อนเคยเปิดให้คนเข้าไปได้นะ ตอนนี้เขาปิดแล้วไม่ให้คนเข้า เมื่อก่อนเข้าไปถ่ายรูปได้ ตอนนี้ก็ต้องถ่ายรูปแต่ข้างนอกนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของลานที่ว่านั่นแหละครับ มีคนมาเริ่มออกมาวิ่งแล้วนะครับ ท่านเห็นบ้านหลังใหญ่ๆนั่นไหมครับ บ้านหลังใหญ่ๆดีนะครับ ก็เป็นบ้านของ ท่านสมเด็จฮุนเซนนะครับ นายกรัฐมนตรีตลอดกาลของกัมพูชา บ้านของท่านก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็บริเวณก็ไม่กว้างใหญ่มากเท่าไหร่ แต่บ้านจะหลังใหญ่มาก ก็ท่านอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น สถานที่ ทั่วๆไปนะครับริมถนนโนโรดม นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเขมรเนี่ย ปกติรถจะไม่ค่อยติดนะครับจะติดเฉพาะ เช้าเช้าเย็นเย็นนะครับ เช้าเช้าก็ติดสักครึ่งชั่วโมงเย็นเย็นก็ติดสัก45นาที หลังจากนั้นก็ ไม่ติดแล้ว แล้วก็ ถ้าท่านเห็นอาคาร ทาสีเหลืองๆนะครับอย่างนี้นะครับ สีเหลืองๆหลังคาสีแดงๆส้มๆเนี่ย ก็จะเป็น ที่ทำการของรัฐบาล นะครับจะเป็น กระทรวงทบวงกรมอะไรต่างๆก็จะแนวเดียวกันหมดนะครับ ก็จะออกมาแนวนี้นะครับ ก็เนี่ยครับเขมรก็รถไม่ค่อยติดนะครับ ก็ไปไหนมาไหนก็สะดวกแล้วก็พนมเปญก็เป็นเมืองเล็กนะครับไม่ใหญ่มาก แล้วก็ รถก็ไม่ค่อยติด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถนนในกรุงพนมเปญเนี่ย จะตัดกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีหมายเลขกำกับถนน ที่ว่ามีตรอกซอกซอยเข้าไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจนงงเข้าไปแล้วออกไม่ถูกนี่ที่พนมเปญไม่มีแบบนี้นะครับของเขาเนี่ยจะเป็นถนนตัดกันเป็น สี่เหลี่ยม นะครับแล้วก็เป็นตรอกซอกซอย แยกไปแยกมาปวดหัวอย่างนี้ไม่มีนะครับที่พนมเปญจะไม่มีแบบนี้ แล้วครับก็มีการก่อสร้าง ที่พนมเปญเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนจีน นะครับสร้างมาก็ขายให้ลูกค้าคนจีน นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่ก็จะเห็น อะไรอ่ะ ทำไมยังไม่เห็นอีกอ๋อนี่ไงครับ SCG ครับอันนี้ก็คือ สำนักงานใหญ่ของ SCG ที่พนมเปญนะครับ ก็ SCG ก็มาเปิดสาขาที่นี่นะครับ แต่ก็ อันนี้ ฝากบอกไว้หน่อยแล้วกันนะครับเผื่อท่านจะได้ยิน SCG เขาก็ ผมก็เคยติดต่อ SCG ที่กัมพูชานะครับ ก็คือเขาก็ มีของมาขาย แต่มีขายไม่เยอะเหมือนที่เมืองไทย นะครับแล้วก็ คุณจะซื้อเฉพาะของที่เราเอามาขายเท่านั้น ถ้าคุณจะซื้อของอื่นเราก็ ไม่มีขาย หรือไม่ขายให้คุณนะครับต้องซื้อของที่ เราเอามาขายเท่านั้นก็ฝาก SCG ช่วยพิจารณาด้วยแล้วกัน ครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาถึง จุดศูนย์กลางของกรุงพนมเปญแล้วครับท่านเห็นยอดเจดีย์แหลมๆข้างหน้านะไหมครับ นั่นคือเจดีย์วัดพนมนะครับ วัดพนมก็เป็น เขาว่าคือจุดศูนย์กลางของกรุงพนมเปญนะครับ ก็คือวัดพนมนี่เอง ชื่อพนมเปญก็มาจากวัดพนมนี่แหละครับ วัดพนมนี่ก็จะเป็น วงเวียนนะครับขนาดใหญ่แล้วก็มีวัด อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็คนก็สามารถเข้าไปได้แล้วก็ขึ้นไปบน เจดีย์ข้างบนนั้นได้นะครับ ชาวกัมพูชาก็เข้าฟรีนะครับ ส่วนคนไทย คนต่างชาตินะครับก็ต้องเสียเงิน พงพันธ์ก็เคยแกล้งเดินไปนะครับเดินดุยๆเข้าไป ก็มีเจ้าหน้าที่กวักมือเรียกเอ้ยยู มาจ่ายตังค์ด้วย เอ๊ะเขารู้ได้ยังไงว่าเราไม่ใช่คนกัมพูชาเนาะ
អើចង់ ហើយចង់ខ្ញុំយកទៅ ឲ្យខ្លួនឯងហ្នឹង មិនឃើញទេ
หน้าตาก็คล้ายๆกัน ผมก็เพิ่งมาสังเกตได้นะครับหลังจากอยู่ที่นี่มา
អា ហ្នឹងហើយកន្លែង លាងសាក់ ហ្នឹងហើយ
2 เดือน
ខ្ញុំ យកកន្លែងហ្នឹងហើយ
ว่า คนกัมพูชานะครับ
យកហើយ
ส่วนใหญ่
ឲ្យប៉ាទៅយកម៉ូតូឌុបទៅគេឲ្យ
ก็จะไม่ไว้หนวดไว้เครา ถ้าใครไว้หนวดไว้เคราแสดงว่าไม่ใช่กัมพูชา นะครับแล้วก็ท่านเห็นสักครู่ไหมครับเมื่อกี้รอบๆวัดพนมเนี่ยครับก็จะมีร้านนวดนะครับ เป็นนวดแผนไทยหรือนวดแผนเขมรก็ไม่ทราบนะครับแต่คล้ายๆร้านนวด เหมือนเมืองไทยนะครับก็จะมีอยู่รอบวัดเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะครับ แต่ตอนนี้ปิดให้บริการนะครับเนื่องจากโควิด แล้วก็แถวแถววัดพนมหรือแถวกลางเมืองพนมเปญตอนนี้ก็จะมีการก่อสร้างนะครับ ก็ เพื่อ ขยายท่อระบายน้ำหรือเพิ่มท่อระบายน้ำนะครับเพราะพนมเปญก็เหมือนกรุงเทพนี่แหละครับ ฝนตกก็จะมีน้ำ รอการระบายอยู่ นะครับตกมาสักครึ่งชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วครับน้ำท่วม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังเร่งงานก่อสร้างอยู่ ก็จะเป็นความช่วยเหลือจากประเทศญี่ปุ่น นะครับเขาเขียนป้ายไว้บอกว่า from the people of Japan นะครับ แล้วก็จะมีผู้รับเหมาญี่ปุ่นนะครับ คือบริษัท TOA Construction ชื่อมันดูคุ้นๆนะครับแต่คนญี่ปุ่นเขาไม่เรียกงี้นะครับคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า Toa Construction อันนี้ก็เป็น อีกเจ้าหนึ่งของโตอาที่เรารู้จักที่ประเทศไทยนะครับ เนี่ยครับร้านนวดเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดให้บริการอยู่ครับ เอาละครับเราก็ข้ามสะพานมาแล้วนะครับ เข้ามาสู่โรดซิกนะครับ ก็เป็นทางกลับบ้านของพงพันธ์นะครับอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับอันนี้นั่งตุ๊กๆมานะครับก็จะเอามาต่อกับคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปชม สิ่งที่กำลังฮิต ในประเทศไทยอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ท่าน ที่ประเทศไทยก็มีข่าวว่ามี บุคคลท่านหนึ่งนะครับ มา อยู่ที่ประเทศกัมพูชา ครับแล้วก็โดนอุ้มตัวไป ท่านคงจะจำกันได้นะครับตอนนี้มีข่าวใหญ่โตมากเลยที่ประเทศไทยเขาก็มาอยู่แถวๆที่พงพันธ์อยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคอนโดที่เขาอยู่ นะครับ ซึ่งคอนโดที่รถซิกนะครับ ตั้งแต่ลงสะพานมานี่นะครับ จะมีอยู่คอนโด แห่งเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเขาอยู่ที่รถซิกแล้วก็อยู่คอนโดนะครับก็จะต้องอยู่ที่คอนโดนี้แหละ ไปดูซิว่า หน้าคอนโดมีลูกชิ้นปิ้งขายไหม นะครับ แต่รถขับช้าจังเลยเมื่อไหร่จะถึงคอนโดเนี่ย เอาละครับมาถึงแล้วนะครับ เอ๊ะยังไม่ถึงอีกตายแล้ว เดี๋ยวนะครับสักครู่ตอนนี้ก็ดูนู่นดูนี่ไปก่อน นี่ก็คือบรรยากาศของโรดซิกนะครับซึ่งเป็น โซนนอกเมืองออกมาแล้วถ้าข้ามสะพานมาแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นนอกเมืองแล้ว ครับ เอาละ ท่าน ไหนเนาะ จะมี สักครู่นะครับรอสักครู่ เอาละครับท่านเห็นตึกซ้ายมือนั่นไหมครับ ตึกสูงสูงนั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นคอนโดเพียงแห่งเดียว บนถนนโรดซิกนี่นะครับ เขาก็จะชื่อไฮแลนด์คอนโด นะครับก็มีข่าวว่าท่านผู้นั้นก็พักอยู่ที่นี่ ครับ แล้วก็ ท่านก็กำลังจะลงมาซื้อลูกชิ้นปิ้ง ครับนี่ครับคอนโดนี่แหละครับอยู่ใกล้ๆที่bongbanอยู่นี่เอง ครับ แต่เท่าที่ผมมาอยู่ที่นี่ปีกว่าๆนะไม่เคยเห็นร้านขายลูกชิ้นปิ้งหรือรถเข็นลูกชิ้นปิ้งเลย อันนี้ก็ ผมอาจจะ ดูไม่ทั่วถึงนะครับแต่ว่าก็เป็นข้อมูลของแต่ละท่านนะครับก็ เอาละเลยคอนโดนั้นมาแล้วนี่นะครับ แถวนี้นะครับ ลูกชิ้นปิ้งขายไหม